สายตามันพร่ามัวเวลาไฟรถมันสาดมาแสงสาดเข้าตาอย่างเงี้ยมันจะเป็นพร่ามัวมันมองไม่ชัดอะค่ะ คือเวลา ขับรถตอนกลางคืนนะคะก็จะมีสายตามันพร่ามัวเวลาไฟรถมันสาดมาแสงสาดเข้าตาอย่างเงี้ยมันจะเป็นพร่ามัวมันมองไม่ชัดอะค่ะมองไม่ค่อยชัดเวลากลางคืนทำให้ไม่กล้าขับรถเวลากลางคืนเลยแทบไม่กล้าเลยอะกลางวันนี่คือเวลาติดไฟแดงอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยมันจะมองเห็นตัวเลขมันเป็นเลือนลางจะมองตัวเลขไม่ค่อยชัดมันจะเลือนลางมองไม่ค่อยชัดเบลอพอเริ่มทานผลิตภัณฑ์ลูทีนแซดประมาณสักอาทิตย์กว่าๆค่ะสายตาลองไปขับรถเวลากลางคืนดูเวลาไฟรถสาดมาอย่างเงี้ยเริ่มไม่พร่ามัวเหมือนเดิมเหมือนชัดขึ้นเวลาโดนแสงไฟสาดมาเยอะๆอย่างเงี้ย ไม่เบลอเหมือนเมื่อก่อนพี่สาวแนะนำมาค่ะ ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้โอเคดีนะให้เอามาให้ทดลองกินประทับใจเลยค่ะคือทานไปสักอย่างที่บอกค่ะอาทิตย์กว่าๆนี่คือ เห็นผลเริ่มเห็นผลชัดนะคะคงต้องทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะคือนอกจากที่พี่สาวแนะนำแล้วก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับงานวิจัยของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มีงานวิจัยรองรับด้วยก็เลยมั่นใจที่จะทานต่อ